พี่น้องชมบรรยากาศป่าจ้า ป่ากระเทียม นี่พี่น้อง เต็มเลย ปุ่นน่ะ แมนมดมาทางนี้แล้วจ้าพี่น้อง ชมบรรยากาศป่าจ้าคุณแมนมดจ้า จ้าพี่น้อง แมนมดจ้าเขียวๆลืมๆปุ่นแมนมดเลยจ้ากระเทียมป่า เสียงคือคนดูดบุหรี่นะพี่น้องกิน จ้า พี่น้องงามบ่บางอันก็น้อยๆจ้าบางอันก็ทันได้ใหญ่ ได้ซ้ำนี่โอเคได้เนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ ยายวีก็จะเอาไปผัดจ้าพี่น้อง ฝรั่งเยอรมันก็จะเอาไป ปุ่นเพิ่นมาย่างปลาพี่น้องย่างไปแล้ว เพิ่นเอาไปเฮ็ดดองพี่น้อง เอาไปดองกินคือกันนี่ละจ้า ปุ่นแม่นหมดพี่น้องกระเทียมปลาจ้า ตัวเป็นหยังเนาะ เพิ่นเลียวเบิ่ง เลียวเบิ่งยังบ่ล่ะพี่น้อง จ้าเก็บยาวๆไปจ้าพี่น้อง บางอันก็ยาวบางอันก็บ่ทันได้ยาวจ้าพี่น้อง น้อยๆอยู่ จ้า ประมาณนี้เลยพี่น้อง เต็มเลยผุ่นพี่น้องเบิ่งป่ากระเทียมจ้ะ แม่นหมดจ้ะพี่น้อง แม่นหมดเลย ประวัติว่าไว้สิเก็บจ้ะพี่น้อง ตะกี้ตามหากระเทียมป่าว่าซั่นเนาะ ใส่กระตาพี่น้อง จ้ะ ใส่กระตา จ้ะ ประมาณนี้ล่ะเอาดอกมันพี่น้องงวดนี้ใบยังสิเอาไปอยู่จ้าแต่ว่าสิบ่ได้เก็บไปพี่น้องเบิ่งเฮ็ดคลิปไปหลายคลิปแล้วเนาะ อาสิไปเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งจ้า อันนี้เก็บเอาแต่ดอก เก็บเอาแต่ดอกมันจ้า หัวซักลงหันซะเนาะข่อยพี่น้องเอ้ย ก็บอกว่าหอมหุยหุยจ้า พี่พี่น้องทั้งพี่ ไปผัดพี่น้อง เอ้าเอ้าใครมานั่งอะไรตรงนี้ ใครมาเล่นนั่งแลบลิ้นแลบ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 อยู่นี่ฮะกินหญ้าด้วยเหรอหุ่นฮะ เดี๋ยวหุ่นกินหญ้าด้วยนี่ หืม แต่ประมาณสำนีพอดีเลยนะพี่น้องเนาะมันบ้านใหญ่ๆหลายจ้ะ เยี่ยมป่าเอาดอกมันพี่น้อง ได้จักจานหนึ่งสองจาน พอเก็บไปเครื่องนึงแล้วว่างั้นเนาะก็เลยไป เฝ้าเก็บพร้อมพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดคลิปไปพร้อมเนาะมันก็เลยสิ ยาวพร้อมจ้ะ เก็บดอกใบกระเทียม อันนี้สิเป็นดอกหรือมั้งนี่ ต่อจ้ะพี่น้อง งามเลยพี่น้องสิเนาะงามสิพอดีเลยจ้ะ ยาวๆสวยๆพี่น้อง มันจ้ะ พี่ แต่กลัวไหม แม่นหมดฝุ่นลงไปฝุ่นพี่น้อง แม่นหมดจ้ะปลากระเทียมหมดจ้ะทั้งนี้ พี่ ขึ้นไปพี่ก็แม่นหมดจ้ะพี่น้อง แม่นหมดเลยจ้ะ ตกใจว่ามันจับแมงบงไหม แล้วกู ดอกกระเทียมพี่น้อง Wieder gut.
ข่อยก็กงโกกงโกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย กีฬาไม่กินกระเทียมละลูกเหรอ หืม ไม่กินกระเทียมเหรอ กินแต่หญ้าเว้ยเดี๋ยวหุ่นกินแต่หญ้าเว้ย หืม หืม กินแต่หญ้า อู้นพี่น้องเบิ่ง ปวดโผว่าจ้ะ มาเฮีย ยาวๆเลยพี่น้อง ดอกกระเทียมจ้ะ แล้วก็ พี่บางหันเก็บอยู่หันพี่น้องเพราะว่ามันใหญ่เนาะมันใหญ่มันสูงจ้ะ เมื่อดันย่างมาดิบ่มีหม่องร่องนี่นะพี่น้อง ตอนข่อยมางวดแรกอะนะ หาเบิ่งเห็ดก็บ่มีจ้ะกีฬาคอเมีย จ้ะ ชมบรรยากาศป่ากระเทียมคนเนาะแม่นหมดจ้ะเนี่ย เขียวๆอยู่ใต้ต้นไม้แม่นหมดเลยจ้ะพี่น้อง เก็บต่อจ้ะ ได้หลายละพี่น้องนะ อิ่มย้อนคนเดียวเนาะ บางทีท้อสันเราก็กินน้ำอยู่จ้ะ ท้อสันเนี่ยหมู่พวกผู้นั้นผู้นี้มาจ้ะมันกินน้ำเบิดละ มาสิมาตัดเอาหมองนี่สิได้เดี๋ยวนี้มันใหญ่จ้ะพี่น้อง อย่างลงมาน้ำกันพี่น้อง เจอ เดี๋ยวลงมาก็จังหลายแต่บัดลงมาหัวแต่แท้บ่เห็นมี นี่ เก็บเจ้าดอกกระเทียมพี่น้อง แม่นหมดจ้ะ สองสามดอก นี่ว่าหันเก็บอยู่หันพี่น้อง ปวดโพเนาะ เริ่มเก็บกระเทียมยายหวีพี่น้อง จ้ะ เออมาตัวปั๊ม เจ้าดักหมูปลาหรือเปล่ารู้นะพี่น้องทั้งพุ่น เป็นกระท่อมอยู่จ้ะ ไปเอาจ้ะ โอเคจะมาคอมละคอม โวยได้ไรนั่น ทิมเสือกมาหน่อยใส่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยคอยก็ได้ วางใส่ทิมหัน ปัญญาอ่อน ลงนาลงลังเท่ามา คุณดีพี่น้องเอ้ย แดดออกแล้วจ้าวันนี้ กินอะไรได้ กินอะไรได้กินอะไร ได้ดอกใหญ่ๆเคยได้เนาะพี่น้องกันยาวๆแม่ จ้ะ หนาวปีนี้พี่น้องเลย หนาวสุดยอดจ้ะ นี่นะประมาณนี้พี่น้อง จ้ะพี่น้อง ธรรมดาป่า เขาสูงนะพี่น้องเขาสูงมากจ้ะ พี่ แม่นมดปลากระเทียมพี่น้อง มาเดินมาเก็บน้ำอยู่ยายวีจ้ะ โอ้ย ลอยจ้ะพี่น้องลอย ขึ้นเขายางเขาไม่ธรรมดาเลยแต่ว่านอนหลับดีจ้ะพี่น้องเนาะ จ้ะ เอาไปกระเทียม ได้หลายแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปตัดเอาใบมันจังหน่อยจ้ะ จ้ะพี่น้อง เก็บต่อจ้ะ จ้ะหลายพี่น้อง